สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเราจะมาถอดเกมการเทรดทองคำในข่าว Non-Farm ไปด้วยกันนะครับ Non-Farm ครั้งล่าสุดนะครับจะเป็นวันพฤหัสที่ 3 กรกฎาคม เป็นข่าว Non-Farm ที่ราคาเนี่ยเรียกว่าทุบตุ้มลงมาประมาณ 3,000 กว่าจุดเลย ก็ไม่รู้ล่ะว่าคุณนอนกันอยู่ที่ไหนนะฮะคุณอาจจะนอนฟาร์มนอนวัดหรือจะนอนวังนอนบ้านตัวเองนะครับแล้วแต่คุณเลยเนาะเอาล่ะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถือว่ามันผ่านมาเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดเกมเราจะมารีวิวว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมกราฟถึงลงมาแรงขนาดนั้นนะครับและสอดแทรกความรู้เรื่องจิตวิทยาของเจ้าตลาดด้วยว่าเขาลงมาแบบนี้เขาลงมาเพื่ออะไรทำไมมันไม่พุ่งขึ้นนะทำไมมันต้องลงมาก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นะฮะมันมีข่าวข่าวหนึ่งเนาะน่าจะออกมาประมาณวันพุธก่อนหน้านั้น 1 วันนะครับเป็นข่าวที่ชื่อว่า ADP Non-Farm นะครับข่าว ADP Non-Farm เนี่ยตัวเลขออกมาเป็นสีแดงแบบนี้เลยมันคือการคาดการณ์ไปก่อนนะว่าการจ้างงานเนี่ยน่าจะไม่ดีนะพอการจ้างงานไม่ดีครับก็เหมือนกับเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ดีเนาะและเขาก็จะเก็งกำไรกันไปนะครับว่าทองคำเนี่ยจะต้องเป็นขาขึ้นแน่เลยกราฟทองคำควรจะต้องเป็นขาขึ้นและดูนะครับ พฤติกรรมนี่เนาะเมื่อคนเขาเห็นนะครับว่า ADP Non-Farm เนี่ยนะส่งผลให้กราฟเป็นขาขึ้นใช่ป่ะคนส่วนใหญ่ครับเขาก็จะเกิดความมั่นใจว่าโอ้โหยังไงก็ตามเนี่ย Non-Farm รอบนี้นะจะต้องพากราฟขึ้นแน่เลยเกิดความมั่นใจนะครับทำให้อยากจะบายมากขึ้นคนเขาอาจจะคิดได้แบบนี้นะครับว่า 1. เขาอยากจะปักไปเลยแบบพนันไปเลยว่าซื้อบายตรงนี้และเดี๋ยวเวลาข่าว Non-Farm มามันจะได้พากราฟพุ่งขึ้น นี่คือจิตวิทยาของผู้คน ประกอบกับเขาเห็น pattern ไงว่าเนี่ยนะมันน่าจะเป็น pattern head and shoulder แน่เลย นี่แบบนี้ครับ น่าจะเป็น pattern แบบนี้นะมองเห็น pattern เหมือนกันใช่ปะ เนี่ยน่าจะเป็น pattern head and shoulder แน่เลยราคาจะต้องพุ่งขึ้นไปอยู่แล้วล่ะและถ้าเกิดจะให้ฉันไปกดตอน Non-Farm ออกมาเนี่ย ถ้าเกิดกราฟมันพุ่งไปแล้วกดไม่ทันทำไงจริงป่ะมันจะมีคนคิดอย่างนี้ครับดังนั้นแล้วมันเลยส่งผลให้ผู้คน ไปกด buy กันก่อน เนี่ยกด buy กด buy กด buy นะครับ ทุกๆไส้ที่คุณเห็นคือร่องรอยของคนที่ได้กดออเดอร์ไปแล้วจำเอาไว้นะกดออเดอร์ไปแล้วครับแต่แน่นอนครับตอนนั้น Non-Farm มันยังไม่ออกเนาะคนก็ buy ด้วยความสบายใจและอยู่ดีๆวันพฤหัสครับสิ่งที่เหนือความคาดหมายมันก็เกิดขึ้นครับคือ Non-Farm ออกมาและตัวเลขมันตรงกันข้ามกับที่คาดการณ์ใน ADP Non-Farm ไปเลยนะครับคือออกมาเป็นเขียวตึบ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 ดูดิออกมาเป็นเขียวแทบจะทั้งหมดเลยนั่นแปลว่ากราฟทองคำ จะร่วง ตุ้มลงไปนะครับโดนทุบโดนทุบนะครับซึ่งปกติสถิติการทุบของกราฟเนี่ยน่าจะไม่เกิน 2,000 จุดแต่รอบนี้เนี่ยทุบ 3,000 จุดและเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลทางจิตวิทยานะครับว่าทำไมรอบนี้ตลาดถึงทุบแรงและทำไมมันถึงทำแบบนี้ไปด้วยเป็นเพราะอะไรนะครับตรงนี้ผมต้องบอกกันไปก่อนว่าคนที่เรียนในคลาส Forex เทรดข่าวกับผมนะครับก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะว่าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่ทำกำไรจากทองคำรอบนี้ได้นะครับคุณกด sell ลงมาใช่ป่ะเนี่ยเพราะอย่างที่ผมสอนไปในคลาสเลยนะว่าเขียวกดอะไร ตามนั้นนะครับ อยากรู้ก็ไปเรียนนะในคลาส Forex เทรดข่าวนะครับอ่ะมาต่อกัน เมื่อกี้เรากำลังจะบอกว่าทำไมทองคำถึงเคลียร์คนนะครับ แล้วลงมายาวแบบนี้ใช่ป่ะ อย่างแรกนะครับ ดูนี่กันก่อนนะ 1 ครับ ช่วงในสัปดาห์นั้น ผู้คนจินตนาการ pattern กราฟว่าจะเป็น pattern head and shoulder แบบนี้ ดูนี่นะนี่คือความหมายที่ 1 นั่นหมายความว่าคนคิดแล้วว่าเขาจะ buy ขึ้นไป แล้วไป TP กันข้างบนนี้ นี่คือตำแหน่ง TP ที่คนเขาต้องการกันนะครับ อ่ะย้ำนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคิดจะ buy คนจะกดออเดอร์กันจริงไหมครับ กด buy กด buy กด buy สะสมไป แต่ตลาดเขารู้ครับ เมื่อคนสะสม buy มากเกินไปและมั่นใจดูยอดนี้นะครับ มีคน buy ไปยอดตรงนี้ ชาวบ้านเรากด buy ให้คุณคิดสังเกตว่าถ้าคน buy เยอะแล้วเจ้าตลาดนะครับ หรือคนที่เขามีvolume ใหญ่ๆเนี่ย เขามาซื้อปั้งเพื่อดันราคาคนพวกนี้ เขาจะทำไปเพื่ออะไรจริงไหม เขาจะได้ราคาที่แพง เขาไม่สามารถเก็งกำไรในราคาที่มันดีได้ ดังนั้น เขาจะยังไม่ buy ในทันทีครับ เขาจะต้องทำให้คน buy ถอดใจก่อน นี่คือจิตวิทยาของเจ้าตลาดทุกคนจำเอาไว้นะ จะทำให้คนที่กด buy ถอดใจก่อน และคิดตามครับ พวกคนที่ buy กันตรงนี้ คิดก่อนว่าเขาจะตั้ง stop loss กันตรงไหนนะ คิดง่ายๆนะครับ ตามหลักการนะเขาจะมาตั้ง stop loss หลังไส้ตรงนี้ นี่คือ SL1 เราขอเล่นแบบนี้นะครับ คุณจะได้สนุกมากขึ้น คุณยังไม่เห็นอีกฟากหนึ่งเนาะ ยังไม่เห็นนะครับว่า Non-Farm จะทำยังไง แต่เห็นแล้วว่าพฤติกรรมคนเนี่ยคือกลัวไม่ได้กดออเดอร์แล้ว เพราะเนื่องจากราคามันติด EMA 200 ใน time frame H4 เห็นปะราคากำลังจะดันขึ้น และคิดว่าเฮ้ย มันจะเป็น pattern head and shoulder แน่เลยที่ราคาจะต้องพุ่งขึ้น คนไปกด buy ข้างบนนี้ครับ เห็นพฤติกรรมจากไส้ตรงนี้เนาะ และเมื่อคนกด buy ดังนั้นแล้วเขาจะต้องตั้ง stop loss กันไว้ที่ตรงนี้ครับข้างล่างใต้นี้ อันนี้เป็น SL1 และ stop loss นะครับ บางคนไม่ตั้ง SL ตรงนี้ แต่เขาก็จะไปตั้งตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นจุดตาม pattern head and shoulder เลย อาจจะมาตั้งหลังตรงนี้ไหมในตั้งแถวๆนี้หลังๆตรงนี้ โซนนี้ครับจะเป็นโซน stop loss 2 และการที่ตั้ง sell stop ตรงนี้นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีราคามา matching กัน มันก็จะมีคนบางกลุ่มคนบางพวกนะครับ มาตั้งออเดอร์ buy limit ทับเอาไว้ตรงนี้เหมือนกัน นี่จะมีคนบางพวกครับ คนที่รู้ว่าตรงนี้จะเป็น stop loss ของพวกคุณ เขาจะมาตั้งสิ่งที่เรียกว่า buy limit รอไว้ คือคุณขายไงจริงป่ะเราก็รับซื้อ มันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสิ่งที่สมดุลกัน พอคุณขายแล้วรับซื้อนะแถวๆนี้ และส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเจ้าตลาดที่เขารับซื้อ คุณขายที่ stop loss ตรงไหนเขารับซื้อตรงนั้น รับซื้อรับซื้อ โอเค ดูนะครับ เงื่อนไขที่ 1 ของเราเนาะทำให้คน buy ถอดใจก่อน แล้วมาดูคน buy จะถอดใจยังไง ดูนี่นะ คน buy มั่นใจมากว่าราคาจะต้องไปแน่ พอราคาค่อยๆลงมา ดูกราฟไปด้วยกันนะครับ ปั้งเข้ามา อันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ สังเกตเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเคลียร์ stop loss 1 เห็นปะเมื่อไหร่ก็ตามที่ stop loss 1 แตก ปั้ง คนจะรู้สึกกลัวและกังวลนะครับ แต่คนที่ได้ตรงเนี้ยก็ได้ buy limit แล้วจริงป่ะ บางคนเลื่อน stop loss ครับมา stop loss ที่ 2 พอ stop loss ที่ 2 แตก ปั้งโดนนะครับ เกิดการได้ buy limit กราฟจะเด้งแบบนี้เลยเนี่ยคุณเห็นแบบนี้นะครับ ว่าทำไมกราฟโดนแล้วเด้ง นั่นหมายความว่ามันเคลียร์ stop loss ผู้คนและมีการใส่ออเดอร์ buy limit กลับเข้าไป ราคาเลยเด้งทันทีจำเอาไว้นะ เนี่ยครับก็เป็นกลยุทธ์การเข้าออเดอร์เนาะ และแน่นอนครับ ชาวบ้านทั่วไปที่ buy อยู่ด้วยความหวังว่ามันไปแน่ ถูกทำลายความเชื่อมั่น เขาจะหงอยครับ เขาจะไม่อยากเข้าออเดอร์แล้ว ดังนั้นใครได้ออเดอร์ตรงนี้ คือเจ้าตลาดได้ออเดอร์ตรงนี้ และในเมื่อเจ้าตลาดได้ออเดอร์ตรงนี้ เขาได้ในตำแหน่งราคาที่ดีที่สุดจริงป่ะ ในเมื่อเขาได้ในราคาที่ดีครับ มันก็เป็นจิตวิทยาข้อต่อไปครับ คือ คนที่โดน stop loss ไปแล้ว ก็จะรู้สึกอยากเอาคืนครับ และเขาก็จะเอาเงินของเขาเนี่ยมาซื้อ buy ตาม จะมาเล่น buy ตามครับ นั่นหมายความว่าเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดันราคาของเจ้าตลาดที่เขาได้มาเนี่ย ดันราคาให้กราฟวิ่งขึ้นต่อไป ดังนั้นเจ้าตลาดนั่งยิ้มแล้วครับ ตอนนี้เขาได้ buy ในตำแหน่งที่ดีแล้ว โอเคป่ะ ถ้าเกมเกมนี้มันจะเป็น head and shoulder ต่อจริงๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดันราคาให้ราคาเด้งขึ้นไปจริงๆ เราสังเกตเนาะเนี่ยราคาเริ่มเด้ง นะครับ เพราะว่า มันมีคนมาดันราคาต่อแล้ว เจ้าตลาดได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ เห็นว่าเนี่ยราคาเด้งไปแบบนี้แล้วอ่ะเอาละครับ ทุกคนเรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าเกมการเทรดตรงนี้มันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อย่างแรกนะครับ ตลาดเนี่ยเขาพยายามทำให้เราทุกคนคิดไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเขาจะเป็นขาขึ้น คุณไปลองสังเกตดูนะว่าถ้าเกิดทรงกราฟ มันมีช่วงที่มันเป็นโซนไส้เยอะๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมโซนไส้พวกนี้นะครับ ให้คุณคิดเอาไว้เสมอว่าหลังโซนไส้พวกนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่ตั้ง stop loss เอาไว้ และถ้าเกิดเขาทำให้คนไป buy ข้างบนจุดนี้ได้ คนพวกนี้เขาจะมา stop loss ข้างหลัง หน้าที่ของตลาดนะครับ คือเขายังไม่เคลื่อนที่ไปทันที เพราะว่าเรื่องอะไรเขาจะทำให้ตัวเองขาดทุนจริงไหมเรื่องอะไรที่ทำให้เขาแบบว่า สมมุติถ้าเกิดเขาดันราคาขึ้นไปเขาในตำแหน่งที่ไม่ดีแล้ว และคนที่ได้ buy ก็จะปิดกำไรทำให้เจ้าตลาดขาดทุนนะครับ ดังนั้นแล้วเขาจะทำให้คนที่ buy มั่นใจเกินไป stop loss เขาจะลงมาเคลียร์นะครับเนี่ยลากมาเคลียร์ทำไส้ลากมาเคลียร์และเดี๋ยวค่อยวางทิศทางต่อไปว่าจะไปทางไหนนะครับ เอาละครับ ประมาณนี้เนาะให้คุณได้ดูได้สังเกตกันนะ แล้วก็อย่าไปเป็นเหยื่อของตลาดนะครับอ่ะวันนี้ฮะมันจะดีขนาดไหนนะ ถ้าคุณสามารถอ่านเจตนาของตลาดได้ คิดว่าดีไหมถ้าเกิดวันนี้คุณอ่านเกมออกนะครับ สมมุติตอนนี้เรามองกราฟเปล่าๆเนี่ยเราอาจจะหลงไปโดนเขาหลอกได้นะ ไปโดนแบบว่าหลอกทางให้ buy หลอกทางให้ sell ได้ มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์เจตนาเจ้าตลาดนะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ เป็น AI ของผมนั่นเองเนาะผมสร้าง AI ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่านี่ชนะกัน Trader Mode ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้วิเคราะห์กราฟโดยเฉพาะเลย และความเก่งของเขาก็คือเขาสามารถที่จะอ่านเจตนาของตลาดได้ คืออ่านพฤติกรรมของกราฟ แท่งเทียน อ่านแบบว่าเจ้าตลาดเขาจะหลอกยังไง ตรงไหนเป็น trap นะครับ และสามารถวางโซนเทรดได้ด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ให้คุณดูนะครับว่าเขาวิเคราะห์มาเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่ามันไม่ใช่GPT ทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้เรา train เขาขึ้นมาเนาะด้วยหลักสูตรของผมด้วยนะครับ แล้วก็องค์ประกอบของการอ่านกราฟทั้งหมดเลย อ่านเจตนาตลาดนะครับ สามารถทำได้ ผมก็แค่บอกเขานะครับ สแกนเจตนาตอนนี้มาหน่อย นี่เขาก็จะบอกมาเลยว่า โครงสร้างเป็นยังไงบ้าง ราคายืนเหนือเท่าไหร่ candle ล่าสุดเป็นยังไง stochastic แบบนี้หมายความว่ายังไงบ้าง มันเหมือนกับช่วยเราในเรื่องของการมี checklist ในการเทรดนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเทรดเองเราอาจจะแบบเว้น checklist บางข้อใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเขาสามารถมองทั้ง checklist ออกมาได้หมดเลย และสามารถบอกได้นะครับคำว่า MM ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า Market Maker เขาบอกว่า MM กำลังจะทำอะไร ก่อสร้างฐานใหม่ยังไงบ้างนะครับ ถอดความหมายเห็นปะก็เหมือนกับหลอกล่อคนเนาะ ใครที่อยากจะมาฝึกอ่านเจตนาของเจ้าตลาดตรงนี้เนี่ย คุณสามารถใช้ AI ผมช่วยฝึกได้เนาะไม่มีใครที่จะสอนได้แบบดีแล้วก็ real จริงๆ หน้างานเท่ากับ AI ตอนนี้แล้วนะครับ สามารถทำได้เลยเนาะ และคุณดูตรงนี้นะครับ เห็นปะเขายังมีคำเตือนด้วยว่าต้องรอยังไงบ้าง มันช่วยคุณได้ดีมากๆนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีนักเรียนของผมนะครับ ก็เอา AI ไปใช้ และเขา confirm มาเลยว่ามัน work มากๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นรีวิวให้ดูนะครับ มันดีมากๆ แล้วแบบว่าเอาไปใช้เนี่ยทำกำไรเกินค่าเรียนไปแล้วนะครับ ดูนี่อีกเห็นปะสามารถถามอย่างนี้ได้ด้วยว่า ตอนนี้ควรเน้น buy หรือ sell ดีครับ ช่วยสแกนมาหน่อยเนี่ยและที่สำคัญนะครับ สามารถให้โซนเทรดแบบนี้ได้ด้วยนะครับว่าเนี่ยโซน 1 โซน 2 มาเลยเป็นยังไงบ้าง นี่มีโซนออกมาทั้งหมดนะครับ ให้ความน่าจะเป็นมาด้วย ซึ่งผมไปลอง backtest แล้วนะครับว่าตามโซนที่เขาให้มาเนี่ย win rate ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากที่ผม backtest นะแล้วก็ทำมารัวๆเลย win rate ประมาณ 70%ก็โอเคนะ RR ก็ดีด้วย 1 ต่อ 1 ขึ้นไปนะครับ 1 ต่อ 1 ถึง 3 ต่อ 1 อยู่ในโซนนี้ ทั้งหมดเนี่ยผมพูดเลยว่าคุณอาจจะไม่ต้องมีองค์ความรู้อะไรมากมาย แต่แค่ใช้ตัวนี้วิเคราะห์ไป backtest ก่อน จนคุณมั่นใจแล้วก็เชื่อเขาไปเลยนะครับ ตามนั้นเลยเพียงแค่คุณทำตามระบบนะครับ ถือชน TP SL ทุกอย่างมันจะ cover มาเป็นกำไรนะ ไปลองใช้ดูนะครับ เนี่ยคือ AI ในการวิเคราะห์กราฟ และบอกอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นๆนะแตกต่างจาก AI ของคุณเอง เพราะว่ามันไม่ได้ train มา ตัวนี้ผม train มาในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ และใครที่สนใจ AI วิเคราะห์กราฟ ตอนนี้ผมทำเป็นคลาสเรียนขึ้นมาแล้ว เพื่อจะได้สอนคุณว่ามันใช้ยังไง โอเคปะผมไม่อยากให้คุณเอา AI ไปแล้วใช้ไม่เป็น บางทีคุณเอาไปปุ๊บแล้วมันใช้งานแบบไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะว่ามันจะใช้ยังไง ผมก็เลยทำคลาสขึ้นมานะครับ เป็นคลาสนี้ปลดล็อกความมั่นใจ สอนใช้ AI วิเคราะห์กราฟนะครับ คลาสนี้เหมาะกับใครบ้าง ก็คือเหมาะกับเทรดเดอร์ทุกคนเลยที่อยากจะเข้าใจเรื่อง เจตนาของตลาดนะครับ ว่าตลาดจะหลอกเรายังไงบ้าง เหมาะกับเทรดเดอร์ที่ต้องการการ confirm อีกระดับหนึ่งนะครับ สมมุติว่าคุณมีระบบเทรดของตัวคุณละ แต่คุณอยากจะได้การ confirm ในเรื่องของเจตนาของตลาดเป็นยังไงบ้าง อ่าน flow ตลาด รู้ว่าตรงไหนเป็น trap และให้ AI ผมช่วย confirm จุดเข้าของคุณด้วยว่ามีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ อยากได้แบบนั้นนะครับ คุณสามารถสมัครเรียนเข้ามาในคลาสนี้ได้เลยนะครับ และก็เหมาะกับคนที่อาจจะยังไม่ได้มีระบบการเทรดที่ดี สมมุติคุณเรียนมาเยอะ แล้วงงไม่รู้ใช้ท่าอะไรเว้ย แล้วก็เลือกเอามาใช้ท่าแค่ AI วิเคราะห์ก็สามารถทำได้นะครับ หรือคุณบอกว่าฉันจะไม่เรียนอะไรเยอะแยะแล้ว ฉันจะใช้แค่ AI วิเคราะห์กราฟ มันก็สามารถทำได้นะครับ แค่นี้เอาอยู่แล้ว มันเปรียบเสมือนกับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคุณเลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องไป backtest และคุณเห็นเองกับตาว่า AI มันวิเคราะห์ได้จริงๆนะ มันไม่ได้มั่วนะ และคุณไว้ใจมัน โอเคไหมครับ คลาสนี้ผมทำขึ้นมาแล้วเนาะ ตอนนี้ใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลาสปลดล็อกความมั่นใจ สอนใช้ AI วิเคราะห์กราฟนะครับใครสนใจติดต่อมานะ ที่ Line @Chanakan เดี๋ยวจะมี Line ขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม หวังว่าวันนี้คุณจะได้ประโยชน์ในการอ่านมุมมองของเจ้าตลาดมากขึ้นนะครับ และขออวยพรทุกคนเลยนะครับว่าขอให้คุณประสบความสำเร็จในการเทรด อ่านเจตนาเจ้าตลาดได้อย่างดีเยี่ยม และมีกำไรในการเทรดแบบปังๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน
ใหญ่
นะครับ
$1 ล้านต้องเป็นของเรา ความฝันจะจริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทมา ทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ